สวัสดีครับพบกับ Redmi 9 จาก Xiaomi นะครับก็เป็นรุ่นราคาประหยัดงบแค่ 4,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับกับมือถือหน้าจอขนาดใหญ่ 6.53 นิ้วนะครับเป็น Full HD Plus ซึ่งการแสดงผลก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับแบตอึดครับ 5,020 มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วด้วย แล้วก็เรื่องของกล้อง Quad Camera นะครับดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็ออปชั่นครบเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูแกะกล่องกันละกันนะครับว่ามีอะไรในกล่องบ้างนะครับอุปกรณ์อย่างแรกที่คิดว่ามีเลยก็คือคู่มือการใช้งานนะครับปิ้งนะครับนี่ก็เป็นคู่มือการใช้งานที่แถมมาให้นะครับพร้อมกับ TPU โปร่งใสนะครับเป็นเคสใสนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เคสอาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องครับอันนี้ได้ตัวเครื่องมาเป็นสี Sunset Purple นะครับก็จะเป็นสีออกน้ำเงินม่วงๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันสวยงามดีนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำสีนี้ออกมาเท่าไหร่ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ Wall Charge ครับ Wall Charge เนี่ยแถมมาเป็นแบบ5โวลต์ 2A นะครับแต่ตัวนี้รองรับ Fast Charge ที่ 18 วัตต์นะครับแล้วก็มีสาย USB Type C ให้ครับตัวนี้เป็นพอร์ต Type C แล้วนะครับราคาแค่ 3,000 กว่าบาทก็ได้ Type C แล้วแหละ ตัวนี้มากับหน้าจอขนาด 6.53 เป็นจอ IPS นะครับ ความละเอียด Full HD Plus ซึ่งการแสดงผลเนี่ย ผมว่ามันทำได้ดีมากนะครับ กับมือถือราคาแค่ 3-4,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แถมยังมีขนาดใหญ่มากซะด้วย แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ เป็นแบบ Dew Drop ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ซึ่งก็เพียงพอการใช้งานวิดีโอคอลหรือเซลฟี่ทั่วไปนะครับ มุมมองเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เป็นจอเกรดค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็ขอบเนี่ยจะไม่หนาจนเกินไปนะครับ แล้วก็ฝาหลังครับ ฝาหลังเนี่ยโดดเด่นมากเลย ซึ่ง การดีไซน์เนี่ยจะไฮบริดระหว่าง Redmi Note 8 Pro กับตัว Redmi K30 นะครับ ก็จะมีกลมๆ วงๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกัน โดยรุ่นนี้คือสี Sunset Purple นะครับ อย่างที่บอกไป กล้องหลักนะครับก็มากับ 13 ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide Macro แล้วก็ Depth Sensor นะครับ พร้อมจุดสแกนลายนิ้วมือ บอดี้เนี่ยไม่หนาจนเกินไปนะครับ ที่น่าสนใจคือมีพอร์ตครบเลยทั้งหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C นะครับ แล้วก็มี IR sensor สำหรับใช้งาน Remote Control ด้วย ซึ่งอันนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่ให้มาเท่าไหร่นะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมากับ Android 10 ครอบด้วย MIUI 11 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดในปัจจุบัน ซึ่งการใช้งานก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะดูในรีวิวเต็มอีกทีหนึ่ง ส่วนกล้องเนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือมากับ 13 ล้านนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้โอเคซะด้วยนะครับ ก็เอาไว้ถ่ายภาพได้หลากหลายรูปแบบนะครับในงบประมาณที่ย่อมเยา ส่วนวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ที่ Full HD สูงสุดนะครับ แต่ข่าวร้ายก็คือมันไม่มี EIS ครับ คือถ่ายออกมามันจะสั่นๆๆๆๆหน่อยนะครับ ถ้าที่ Full HD นะครับ ก็มีโหมด Pro ให้ปรับด้วยนะครับ แต่ไม่มี Night Mode นะ โดยข้อจำกัดทางฮาร์ดแวร์นะครับ ก็รวมๆเนี่ยก็เหมาะกับผู้ใช้ที่ หามือถือจอใหญ่ๆนะครับ ออปชั่นครบในงบประมาณ 4,000 กว่าบาทอย่างที่กล่าวไปนะครับ ส่วนการใช้งานเดี๋ยวรอติดตามในรีวิวเต็มอีกทีครับ ก็วางจำหน่ายแล้วเนาะสำหรับใครที่จะหาซื้อในตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี